อันนี้คือแปลนที่เคยเขียน มันจะมีทั้ง layer จุดเสา การวัด dimension อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่คือการลง hatch หรือ pattern กรอบ อันเนี้ยที่เห็นก็คือจะเป็นกรอบกระดาษนะคะ ถ้าเกิดถ้าไม่วันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้จะสอนเขียนเนาะ แล้วก็วันนี้เราจะเขียนรูปนี้กัน แต่ไม่ได้ละเอียดขนาดนี้ เราจะมาทบทวนความจำค่ะ ทำรูปพวกนี้ให้หน่อย เนาะ แล้วเดี๋ยวมาดู อันนี้กล่องเนี่ย เอาขนาดจริงๆแล้วนะ เอาสามเมตรก็สามเมตรจริงๆ ห้าเมตรก็ห้าเมตรจริงๆ ห้าร้อยหกร้อยนี้ไม่เอาละ จำได้ใช่ไหมเขียนเส้นเขียนยังไงให้มันได้สามเมตร กดเลขสาม enter สาม enter สาม enter แล้วก็ จุดจบ โดยเฉพาะน้องข้างหลังนะ ไม่เอาห้าร้อยแล้วนะ แล้วก็ดูให้ดีนะคะ ชุดสุดท้ายคือการหมุนให้ได้องศา คือกล่องแล้วก็หมุน สำหรับน้องๆที่ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลเกินไปแบบนี้ กด Z Enter E Enter มันจะซูมเข้าเอง สำหรับคนที่มาใหม่นะคะ เมื่อวานเราเรียนพวก line polyline วงกลม แล้วก็การสร้างสามเอ้ยการสร้างสี่เหลี่ยม เรียนพวก move move เอ่อ copy mirror อะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง trench ค่ะ trench คือเวลาเราวาดเส้นตัดกัน trench ก็จะมี trim แล้วก็ extend เนี่ยนะคะ อันไหนที่มันตัดกัน มันจะลบให้ ส่วนตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่เป็น extend มันจะเขียนต่อให้ กดอันนี้นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ มันจะเขียนต่อให้ ตัวทิมนี้ อันนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเราใช้คำสั่งคีย์ลัด ขอ คือ ที อาร์ และ Enter และ Enter อีกครั้ง เราไม่ต้องเลือกวัตถุค่ะ เส้นไหนที่มันตัดกัน มันลบให้เลย กด ที อาร์ และ Enter สองครั้งนะคะ เส้นไหนที่ตัดกันมันจะลบให้ แต่ถ้าเป็น ที อาร์ เฉยๆ เวลานั่นมันจะเป็นการเลือกวัตถุ แล้วเราถึงค่อยกด Enter มันถึงจะตัดให้ ส่วนอีกคำสั่งหนึ่งคือ join คือการเชื่อมเส้น อันนี้นะ กด join กดเส้นที่เราจะเชื่อม และ enter มันจะเป็นชิ้นเดียวกัน อันนี้มันจะช่วยเวลา เวลาเรา วาดเส้นด้วยลาย แต่ว่าเราอยากรู้พื้นที่อันเนี้ย join ก็คือ J แล้วก็ enter นะคะ เชื่อมเส้นทั้งหมด เราก็ใช้เหมือนเดิม property ของเรา ก็จะรู้ว่าพื้นที่เท่าไหร่
เหมือนกัน ก็จะเป็น
สมมติอันนี้เป็นบล็อกนะคะ เดี๋ยวสอนทำบล็อกอยู่ แต่ว่าอันนี้ระเบิดเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยสำหรับพวกทำบล็อก เราอยากจะสร้างบล็อกใหม่ สมมติยังเป็นบล็อกอยู่เนาะ กดระเบิด มันก็จะแยกกันละ จำได้ไหมสอนคำสั่งไป กด ที อาร์ แล้วก็สองครั้ง เพื่อลบเส้น กดจอย เพื่อเชื่อมรูป ก็ได้รูปหนึ่ง ถ้าพอได้เราก็มีแบบฝึกหัดให้ วาดรูปตามนี้นะ Dimension ก็เขียนให้แล้วเนาะ อันนี้สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะคะ มีอันใหม่ให้เล่น เขียนบ่อยๆ จะได้คล่องเนาะ ส่วนน้องๆเนี่ยทำแค่อันแรกพอ เฉพาะพี่ข้างหน้าเขาเนาะเขาเสร็จละ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่เสร็จแล้วอยากทำอันนี้ก็ได้นะคะ เผื่อพี่จะได้ไปสอนนะ สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าเราทำไปสองรูปแล้วเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นการทบทวน พักกินข้าวแล้วยังจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวแจกไปงานให้ค่ะ คำว่า ดี ไอ เอ ในในตัวแผ่นนะคะ หมายถึง เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลาง ไม่ใช่ รัศมี รัศมี ดี ไอ เอ นะ สวัสดีค่ะ ได้ไหม ทันไหม เสร็จไหม ยังไม่เสร็จ งั้นให้เวลาอีกสิบนาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่อง layer กัน เรา สำหรับงานเราพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ layer กัน เมื่อวานสอนให้เพิ่ม layer แต่ว่า layer เนี่ยมันเป็นตัวช่วยเราหลายๆอย่าง สมมตินี่คือตัวอย่างนะคะ มี layer ต่างๆ เครื่องหมายอันนี้คือเวลาเราพอตหรือว่าปริ้นออกมา มันจะไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นเส้นที่เขียนในโปรแกรมได้ จะบอกว่าสีมีสีอะไรบ้างหมายเลขอะไร ตัว layer เนี่ยจะช่วยตั้ง ถ้าเกิดเราตั้งตั้ง layer มาดี แล้วเราเอาไปพอตอ่ะ มันจะใช้กับเขาเรียกว่า plot style คือมันจะทำให้เวลาเราพอตออกมา มันจะมีเส้นหนา แล้วก็เส้นบาง หรืออาจจะมีสีเทาหรือสีดำ เดี๋ยวแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยดูตอนที่เราเรียนเรื่อง plot style กัน เนาะ คราวนี้ตัว layer ช่วยอะไร ถ้าเราต้องการก๊อป พวกเนี้ยแต่เราไม่อยากได้ เขาเรียกว่า symbol symbol หรือว่าสัญลักษณ์พวกนี้นะคะ แต่เราอยากได้ตัวอาคาร ไปที่ layer ปิดมันค่ะ อันนี้คือไฟนี่คือเปิดกับปิดนะ ใครไม่เห็น นี่นะคะปิดมัน มันหายไปละ แล้วเราก็ก๊อปได้ เปิด layer ของเราอีกครั้ง เขาก็จะไม่ตามมา เห็นไหม ว่าอันนี้มันยังมีพวกสีส้มๆที่มันเป็นสัญลักษณ์อยู่ เช่นเดียวกันเราอาจจะไม่อยากเขยื้อน เราอยากล็อกไว้อย่างเช่นอิฐเสา ไปที่ layer ค่ะ กดล็อก แล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้เขาจะล็อกไว้ เสร็จแล้ว อย่างที่เคยบอกก็คือ layer สามารถกำหนดได้ กำหนดเส้น อย่างพวกนี้กำหนดเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราหรือจะให้เป็นแบบนี้ก็ได้ มันจะควบคุม และสีของ layer จะทำให้เราเห็นชัดว่าอันนี้คือเสา อันนี้คือผนัง อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรเส้น grid line เนาะ เสร็จแล้ว อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติของมัน ถ้าเราจะตั้ง layer เราบวกเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมคะที่เราสอนเมื่อวานตั้งชื่อเขา ใส่สี เอาสีที่เราจำง่ายๆอย่างนี้เนาะ ใส่ลักษณะเส้น แล้วก็ กดใช้ได้เลย เราก็จะมี layer เมื่อกี้ ลองใหม่นะคะทบทวน layer สามารถเปิดปิดได้ อันนี้คือปิด ที่เป็นหลอดไฟ และ layer สามารถล็อกได้ ช่วยเวลาเราเขียนเยอะๆแล้วเราอยากจะก๊อปแค่บางส่วน การฉะนั้นเวลาเราเขียนเราควรจะใช้ layer เป็นหลัก อยากให้ทำเนี่ยค่ะตั้งแต่ พี ศูนย์ ถึง พี แปด แล้วก็สีเขาจะมีรหัสให้นะคะ ตั้งขึ้นตั้ง layer ให้หน่อย พี ศูนย์ ถึง พี แปด อันนี้คือรหัสสีเนาะเวลาเรากดเข้าไปค่ะ นี่ไงอยู่ที่สามสิบเอ็ด เขาจะมี index color ของเขา ตั้งไว้แล้วเดี๋ยวจะสอนทำ plot style สำหรับใครที่เลือกสีแปลกๆเนาะ มันจะมีผลนะคะ เวลาเราพอต ใครเลือกสีแปลกๆทุกคนต้องมานั่งไล่อันนี้ค่ะ รหัสอะไร สีไหน แล้วมานั่งเลือก พวกนี้ อย่างเช่นใครนู่นอ่ะสองร้อยก็ดูเลขกันไป นะ ฉะนั้นอย่าทำร้ายตัวเองนะ เลือกสีง่ายๆเอาแบบต้นๆมันจะง่ายกว่าเนาะ อันนี้คืออยากให้ดูเฉยๆว่าตัว layer เนี่ยมันจะส่งผลถึงอะไรเพราะว่าอย่างเช่น ถ้าเราจะปริ้น ถ้าเราจะปริ้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่นี่คือเพราะว่าเราเลือกเส้นธรรมดา มันจะถ้าเราปรับเส้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะบางลงอันนี้อาจจะเข้มขึ้นก็แล้วแต่ อันนี้ layer จะเป็นตัวช่วยค่ะ ที่เห็นบน สไลด์นะคะอันนี้อยากจะให้ทำแต่ว่าใส่แค่กริดเสานี่คือกริดเสา ใส่เสาแล้วผนังให้พี่เหมือนเมื่อวานค่ะ พอมองออกไหม อันนี้มีเสา หนึ่งสองสามสี่ต้นแล้วก็ใส่ผนังแล้วมันจะมีผนังลอยอยู่ ใส่ให้พี่ด้วยนะแต่ยังไม่ต้องลงแท็ก ปูกับหน้าต่างไม่ต้องสนใจนะคะเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำเป็นบล็อกเอาแล้วใส่เข้าไป สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะคะใส่ ที่เราเขียนอะ layer ตามสีเลยเสาเป็นสีเหลือง แล้วก็ คือถ้าใครเขียน layer ตามตามฟ้าเนาะ ที่เป็นอย่างนี้ พวกเนี้ย ตามที่ฟ้าบอกก็คือให้เสาเป็นสีเหลืองผนังเป็นสีฟ้า แล้วก็มันจะมีอันนี้คือเส้นพื้นเส้นพื้นเป็นสีแดง แล้วถ้าใครลง แท็ก ห้องน้ำ ก็ให้มันเป็นสีเทานะคะ เส้นระหว่างเส้นกริด ส่วนอันนี้คือเหมือนเส้นอ้างอิง พวกนี้ก็คือเป็นสีเทาเหมือนกันแต่ว่าจะมีเส้นปะลักษณะแตกต่างกัน อย่าลืมนะคะเรามีเครื่องมือช่วยในการแต้มสีกด เอ็ม เอ Enter เลือกสีที่เราอยากจะแต้มแล้วก็ไปคลิก เส้นที่เราต้องการ มันก็จะเปลี่ยนสีเนาะ สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะคะกดเซฟแล้วก็บ้านได้ค่ะพรุ่งนี้เราจะสอนทำบล็อกทำกล่องข้อความแบบนี้ เราจะคลิกเข้าไปแก้ไขได้ แล้วก็สอนทำสัญลักษณ์ อะไรประมาณนี้นะคะ